เดตเรื่องหนัง
เออ อะไรนะ
อัปเดตเรื่องหนัง
ได้อ่ะพร้อมนะ อ่ะพ่อพูดถึงรางวัลที่น้องได้รับก่อน รู้สึกไงบ้าง
ดีใจครับ ดีใจกับลูกสาวเนาะ
เออ
ที่ได้รับรางวัลลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนาะนะครับ อันดับหนึ่งจากการโหวตของแฟนๆก็ถือว่ากราบขอบคุณไปยังทุกกำลังใจกันแล้วกันครับ ทุกๆการโหวตที่ฮักและศรัทธาแล้วก็ให้ความเมตตากับอีหลาแล้วก็ทีมงานสาวน้อยแพงว่าจะเป็นศิลปินสาวน้อยทุกๆคน
อ่ะ
นะครับ
พ่อรู้สึกยังไงบ้างมันเหมือนมันเป็นการเขาเรียกว่าลบคำสบประมาทของใครหลาย ๆ คนที่บอกว่าน้องดังได้แค่ปีเดียวแหละดังได้แป๊บเดียวแหละอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เนาะอยู่ที่นานาจิตตัง
อืม
นะครับอยู่ที่คนมักเพิ่นก็ฮักคนเพิ่นฮักเพิ่นก็สนับสนุนบางคนเพิ่นบ่ฮักเพิ่นก็คือเพิ่นบ่สนับสนุน
อ่า
เนาะแล้วแต่นะครับบางคนเพิ่นเชื่อถึงอุ๋งอิ๋งจะไม่ได้รางวัลเพิ่นก็ฮัก
อ่า
ถึงศิลปินสาวน้อยไม่ได้รางวัลเพิ่นก็ยังฮักสนับสนุนเมตตาคือเรา
อ่า
นะครับแต่ตอนนี้ได้รางวัลก็ถือว่าต้องเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
อ่าพ่อเห็นที่ผ่านมาพ่อได้มีการเขาเรียกว่าเหมือนระดมทุนเนาะไปช่วยเหลือ บ้านที่โดนไฟไหม้อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมพ่ออยู่ดีถึงแบบว่าอยากจะลงระดมทุนแล้วลงไปช่วยเหลือครอบครัวเขาอะ
ตามจริงผมเคยทำมาหลายครั้งแล้วนะครับ
อ่า
ทำมาหลายครั้งแล้วช่วยถือว่าเป็นการช่วยเหลือสังคมแต่คนนี้ก็คือป้าเราด้วย
อ่า อ่า
ครับก็ถือว่า จังหวะนี้ถ้าเราไม่ช่วยใครจะช่วย นะครับแล้วก็ป้าก็ฝากขอบคุณไปยังนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ FC สาวน้อยเพชรแพง FC แฟนแฟนหมอลำทั่วโลกที่ร่วมสนับสนุนสมทบตอนนี้กำลังก่อสร้างครับ
อ๋อ
ต้องขอบคุณนะครับสำหรับสิ่งนี้ก็คือเราคิดไว้ก็คืออยากจะมอบให้ป้าแล้วก็ช่วยเหลือป้า
อืม
นะครับก็เลย ชวน FC เราร่วมสมทบทุน
อา
ครับ
อันนี้คือน้ำใจจาก FC ที่หลั่งไหลเข้ามานี่คือณตอนนี้คือสามารถสร้างบ้านใหม่ได้แล้วไหมพ่อโจ
ก็เพราะมันแบ่งกันของบ้านป้าสองหลังแล้วก็บ้านใกล้เคียงอีก3หลัง
อา อ๋อ
ครับก็ถือว่า ถึงจะไม่ได้บ้านเป็นหลัง
อา
แต่ก็เป็นกำลังใจที่มากด้วยคุณค่าถือว่าเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจให้ป้าๆได้มีที่อยู่
อา
ครับ
ตอนนี้ยอดเท่าไหร่แล้วคะพ่อ
แล้วพอ
500,000 กว่าบาทครับ
อ๋อ แล้วพ่อรู้สึกยังไงมั่งแบบว่าพอถ้าเกิดเห็นมันเป็นรูปเป็นร่างจากแบบว่าเราเหมือนเป็นตัวตั้งตัวตีอย่างเงี้ย
ครับดีใจครับภูมิใจถือว่าเราก็เป็นงานช่วยเหลือสังคมอีกหนึ่งงานแล้วก็อีกหนึ่งงานนะครับก็คือร่วมกันสร้างห้องน้ำวัด วันปิดฤดูกาลเช้าหมอลำสาวน้อยแรงวันที่29เต้ยล่าเสร็จ แล้ววันที่30ตอนเช้าเราก็ร่วมถวายพร้อมกันเลยตอนเช้าในการสร้างห้องน้ำวัดนะครับ
อา
ประมาณ20ห้องเลยนะ
อ่า
ครับอันนี้อยู่บ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามเป็นบ้านเกิดของผมอีกครับเป็นการสร้างห้องน้ำของวัดโนนออมแก้วซึ่งแต่ละปีนี่ก็จะมีบุญประจำปีอยู่ที่วัดนี้แต่ว่ายังขาดเขินนะครับห้องน้ำยังไม่เยอะเพราะว่ามีงานแต่ละครั้ง
อ่า
รวมกันทั้งตำบลก็จะมาเที่ยวก็จะมาร่วมทำบุญอยู่ตรงนี้
อ่า
ฉะนั้นคือเรียนเชิญแฟนๆนะครับเด้ออีกหนึ่งงานใหญ่ที่เขาจะร่วมทำบุญกันก็คือร่วมสร้างห้องน้ำ เมื่อปิดฤดูกาลของสาวน้อยแพงครับสร้างห้องน้ำที่วัดโนนอ้อมแก้วอำเภอโกสุมครับ
อันนี้คือพอเราสร้างวันที่30คือเริ่มสร้างเลยใช่ไหมพ่อ
เริ่มสร้างเลยครับ
อ๋อเทปูนทำอะไรเลย
เพราะว่าเราจะไปถวายหลวงพ่อวันที่30เลย
อ๋อ
ครับยอดรวมเป็นจำนวนเท่าไหร่เราก็ถวายหลวงพ่อตอนเช้าเลย
30เดือนนี้เหรอพ่อ
30 มิถุนายนนี้ครับ
แผนของพ่อก็คือนอกเหนือจากการสร้างห้องน้ำหลังจากปิดฤดูกาลแล้วพ่อมีแผนทำอะไรอีกไหมคะ
ตอนนี้สลับแผนไว้ก็คืองานใหญ่ก็คือถ่ายภาพยนตร์
อ่า
ครับถ่ายภาพยนตร์ก็คือ ภาพยนตร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับที่ผมได้กล่าวมาไว้แล้ว FC ตอนนี้รู้จักหลายแล้วทั้งโซเชียลนะครับตอนนี้รอวันบวงสรวงอีกไม่กี่วันนี้แหละครับ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เร็วๆนี้แหละครับน่าจะไม่เกิน10
บอกหนูไหม
วันนี้
บอกหนูไหม
ครับ
บวงสรวงที่ไหนพ่อคิดไว้หรือยัง
เออบอก เออบอกหนูไหมที่ไหนที่ไหน
ยังไม่ได้บอกหนังเลยเรื่องอะไรถ้าบอกถ้าจะเป็นครั้งแรกเลย
อ่า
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 บอกได้ไหม
บอกได
ได้
้
อ๋อเอาอย่างนี้ครับถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่พูด
อ่า
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จะนะครับสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ
อะไรนะพ่อ
คายอ้อ
คายอ้อ
ไคอ้อ
ครับ
มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงคะพ่อ
เกี่ยวกับ สิ่งที่ศิลปินเคารพบูชา
อ๋อ
เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นครูบาอาจารย์หรือ สิ่งที่เราเคารพนับถือหรือศิลปินก่อนที่ขึ้นเวทีต้องไปกราบไหว้ครูบาอาจารย์ที่เรียกว่าเห็นไหมอยู่ในรถตู้
เออเออ
นั่นแหละคือคายอ้อ
อ๋อพ่อแล้วนี่คือภา
สิ่งที่มองไม่เห็นครับเป็นความเชื่อบวกเข้ามา
พยนตร์มันจะออกมาแนว เออมันจะออกมาแนวแบบระทึกขวัญอย่างนี้เหรอพ่อหรือยังไง
หนึ่งระทึกขวัญมีแน่
อ่า
สอง ตลกโปกฮา
อ๋อ
ฮาคือฮา
อ่า
ซึ่งมีศิลปิน หลายๆวงแล้วก็เน็ตไอดอลแล้วก็ยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนภาคอีสานจะมารวมกันในภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม อ่า งบประมาณในการสร้าง พ่อตั้งงบไว้ที่เท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง
ประมาณอยู่ที่10 ล้านครับ
10 ล้าน
ครับไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับเดี๋ยวมีเพื่อน
อ่าอ่า
มาร่วมสร้าง
อ๋อ
ครับ
อันนี้จะเริ่มถ่ายทำกันยังไงเมื่อไหร่พ่อ
ตอนแรกแผนไว้ปลายพฤษภาแต่ตอนนี้ก็คือท่านผู้กำกับทักมาก็คือขอเลทนิดนึงเพราะว่าแกกำลังทำหนังอีกเรื่องอยู่
อ่าฮะ อ่า
ครับก็เลย นะครับฝากไว้ด้วยครับ ภาพยนตร์เรื่องค่ายอ้อ
อ่า
อันนี้ครั้งแรกเลยนะครับที่บอกนะครับเดี๋ยวจบจากนี้ผมจะไปโพสต์เลย
อ่า
อ่าค่ะ
อ่าอันนี้คือจะได้ดูในปลายปีเลยไหมพ่อหรือว่าต้องใช้เวลาก่อน
เราแผนไว้ก็คือประมาณพฤศจิกายนฉายทั่วประเทศ
อ๋อ
เป็นเรื่องราวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มีเด็กหญิงคนหนึ่ง
อ่า
ก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อ่า
มีเรื่องราวคนนี้อีก
อ่า
ฉันคือฝาก แฟนๆครับ หลายคนแบบว่าทักมาสนับสนุนตอนนี้ เกือบ20รอบแล้วนะ
อ่า
เหมาฟรีรอบละ 35,000 FC สาวน้อยร่วมกันเหมามา
อ๋อ อ่า
ครับตอนนี้ประมาณ20รอบแล้ว ครับเหมาให้พี่น้องเมืองฟรี
ในเรื่องพ่อ
พ่อจะบวงสรวงเมื่อไหร่
เร็วๆนี้ครับเดี๋ยวกำลังหาวัน
ภายในเดือนนี้ไหม
เดือนนี้ครับ
สถานที่อ่ะ
หนังถ่ายเดือนนี้ครับต้องบวงสรวงก่อนอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
สถานที่น่าจะ ที่บ้านพัก เรียนเชิญสื่อนะครับ
อ่า
ที่ไหนที่สารคามเหรอ
สารคามเลยครับ
อ๋อ
พ่อแล้วมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมคะแบบว่าตัวละครอะไรอย่างเงี้ยมีตัวเซอร์ไพรส์
มีครับไม่ใช่หนังสาวน้อยนี่ไม่ใช่จะมีศิลปินสาวน้อยนะครับ
อ่า
ผมทำให้เป็นโกอินเตอร์ก็คือดูได้ แล้วเอาตัวว่าไม่ใช่แค่ชีวประวัติของสาวน้อยแม่งอย่างเดียวระทึกขวัญความเชื่อ ความรัก ความผูกพัน อยู่ ในภาพยนตร์เรื่องนี้
แล้วตอนนี้พ่อเตรียมความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะจากแบบพร้อม
แบบ
เออ
ถ่ายทำ
ตอนนี้ก็คือผู้กำกับเร่งเขียนบท นะครับถือว่าใกล้จะเสร็จแล้ว ครับในส่วนของนักแสดงเราเตรียมไว้แล้วเราเกริ่นไว้แล้วว่าเราเรียนเชิญคนนั้นคนนี้นะคนนี้คนนั้นนะศิลปินผมว่า เป็นครั้งหนึ่งและครั้งแรก ที่ผมตัดสินใจและพอร์ตหนังเรื่องนี้นี่ เป็นพอร์ตหนังเรื่องที่ผมคิด แล้วได้ปรึกษากับผู้กำกับ แล้ว รวมมันสมองกัน
อ่า
มาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ ย่ำยิ้มพี่น้องก็ยิ้ม
อ่า
เวลาสุขก็สุขเวลามวนก็มวนเวลามีน้ำตาแน่นอน
อ่า
เราเล่าว่ามีน้ำตาแท้แน่นอนแล้วก็มีอะไรที่สาวน้อยแพงเจอประสบปัญหาอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
อืม
ครับแล้วอุ๋งอิงอะไรยังไงแบบไหนแล้วก็มีความเชื่อแล้วก็ไม่สาวน้อยเพื่อแมงวงเดียวนะครับมีสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยอีกวง
อ่า อ่า
มีรถแห่สาวน้อยร่วมด้วยแล้วก็ศิลปิน แล้วก็นะครับ เน็ตไอดอล ฉะนั้นคือแฟนๆครับผู้ใดที่ บ่ได้เมืองหนังไม่ได้ออกจากบ้านเข้าโรงหนัง
อ่า
หลายปีแล้ว
อ่า
รอบนี้ขอนะครับ
อ่า
เป็นกำลังใจให้สาวน้อยแม่เป็นกำลังใจให้พ่อโจเป็นกำลังใจให้อีหลาอุ๋งอิ๋ง ผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังครับทำเต็มที่เป็นหนังเรื่องแรกที่สร้างโดยหมอลำ
อ่า
ที่อำนวยการสร้างโดยหมอลำเอง
อ่า
ครับเพื่อคนอีสาน นะครับ
พ่ออย่างนี้ก็เหมือนปิดวิกไปพ่อก็แทบไม่ได้พักเลยถูกป่ะเพราะว่าก็ต้องนี่เลย
ไม่ได้พักครับ ไม่ได้พักปีนี้ สำหรับงานมินิคอนเสิร์ต ผมรับแค่ 6-7 งานเอง
อ่า
ปกติรับเกือบ2 เดือนนะ
อ่าอ่า
แต่ ครั้งนี้รับแค่ 6-7 งานหลังจากนั้นเอาเวลาเพื่อจะมาให้ศิลปินเราพักผ่อนบ้างเพื่อให้ศิลปินมาเตรียมความพร้อมกับงานแล้วก็วง2สาวน้อยลำเพลินโชว์ที่ผมกำลังจะมาถึงนี้
อืม
เดือนก่อตั้งของผมกับเฮียหน่อยตอนนี้ขอบคุณเจ้าภาพลอยของทีมงานแล้วครับสำหรับหมอลำอีกหนึ่งวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ของ สาวน้อย2เนาะเป็นยังไงครับ
ลิขสิทธิ์เหรอ?